สวัสดีค่ะพี่น้องทุกๆคนนะเพื่อนๆที่รักนะคะ วันนี้เป็นวันวันที่สี่ของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ แดดร้อนมากเลย อากาศไม่ว่าจะเป็นยังไงอากาศที่ร้อนทุกวันเลย ร้อนตั้งแต่ปลายเดือนมีนาจนมาถึงต้นเดือนเมษาแล้วก็ยังจะร้อนอีกต่อไป พี่อ้อยก็ไม่มีอะไรค่ะ วันนี้อยากจะมาคุยกันเรื่อง การไปลงคะแนนเสียงเมื่อวานน่ะนะ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เขาไปจับเบอร์กันค่ะ สสกันทั้งหมดนะคะ ทุกพรรคเลย ไปจับกันก็ดีอกดีใจนะ คนนั้นได้เบอร์เดียว คนนี้ได้เบอร์คู่นะ ทุกคนก็อยากจะได้เบอร์เดียวๆ เบอร์ตัวเดียวนะ มันจะได้จำง่าย แล้วก็อยากจะให้เพื่อนเพื่อนทุกๆคนได้ศึกษาพรรคนะคะ ได้ศึกษาของพรรคแต่ละคนว่าเขามีนโยบายอะไรบ้างนะ แต่ยังว่าล่ะค่ะ ทุกคนก็ต้องชูนโยบายของตัวเองนะ ที่ดีที่สุดนะคะ ดีที่สุดนะ บางคนก็ชอบปลูกกัญชาก็พรรคภูมิใจไทย บางคนก็ชอบ เอ่อ บัตรคนแก่นะคะ หรือว่า เอ่อ ชั้นกรรมชีพ ชั้นกรรมชีพจะได้เงินเยอะๆต่อวัน คิดพิจารณาเอาค่ะ เพราะว่าแต่ละพรรคเนี่ยเขามีการชูนโยบายต่างๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ตั้งแต่พี่อ้อยเกิดมา มีคนมานะ ขอซื้อเสียง คือให้เงิน แล้วเราต้องไปเลือกกา ขอร้องให้กา เบอร์นั้นเบอร์นี้ พี่อ้อยฟังแล้วพิจารณาแล้วว่า พี่อ้อยน่ะ เกิดมาไม่เคยขายเสียง ไม่เคย ไม่เคยได้เงินจากใครเลย แม้แต่บาทเดียว เกิดมาในชีวิตจนอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี มีคนมาขอซื้อมาเกาะหน้าประตูหน้าบ้าน ขอรายชื่อขอบ้านเลขที่นะ พนักงาน เออ ไม่ใช่ เออ ในบ้านเนี่ยมีกี่คน ขอรายชื่อ พี่อ้อยไม่ให้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลูกหรือเป็นหลานที่อยู่ในบ้านของพี่ พี่ไม่เคยให้ พี่บอกว่าถ้าหากว่าเราจะเลือกใคร เราเลือกด้วยใจศรัทธา เราเลือกด้วยใจรัก เลือกที่จะ เอ่อ พรรคไหน ไม่ใช่ว่าตัวบุคคลแล้วก็ไอ้พรรคก็มันงี่เง่า พรรคมันโกง ก็ไม่เอาพี่อ้อยไม่เห็นแก่ได้ อีเงินฟาดหัวแค่ห้าร้อยแค่พันเดียวนะ พี่อ้อยคิดว่าเขาซื้อมาเนี่ย มีหรือเขาจะไม่เอาคืนนะ ทุกพรรคแม่งคอร์รัปชันทั้งนั้น ทุกพรรคอะค่ะ หน้าไหนอะค่ะ ตราหน้ามาเลยนะ สสหน้าไหนบ้าง ที่มันไม่กิน มันกินทั้งนั้นแหละค่ะ แต่บาง บางพรรคกินสวาปามมากเกินไปนะ สวาปามก็หมายความว่าโลภนะ กินแบบโชว์โชว์กินแบบให้เห็นเห็นให้ชาวบ้านเขาด่านะ ทั้งที่รู้นะ แต่ชาวบ้านเขาด่าก็ไม่แยแสคือหน้าด้านนะ หน้าด้านหรือหน้าทนด้วย เออ พี่อ้อยเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้ว ใครจะมาเป็นนายกนะ ก็ดีหมดแหละค่ะ เพราะว่าทุกๆ ทุกๆพรรคนะ เขาเข้ามาเขาก็กินกัน นะ พี่อ้อยก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ ปากเดียวท้องเดียวจะไปสู้รบเขาได้หรือ ก็ต้องฟังเขาไป รู้ว่าเขากินก็อย่าไปเบรกเขา เดี๋ยวเขาหัวทิ่ม นะ เดี๋ยวเขาหัวทิ่ม เบรกเขาไม่ได้ค่ะ บางทีพูดพูดไปแล้วเบรกเนี่ยเขาหัวทิ่มแล้วนะ เพราะพี่เป็นคนปากจัด รู้มาก รู้ทัน การเมืองไม่ใช่เราไม่รู้ค่ะ เราศึกษาสิ อ่ะ พรรคนี้นะ สมมติหนึ่งพรรคเนี่ย มันได้สสเยอะ แต่มันก็ยังตั้งรัฐบาลไม่ได้ อย่างเงี้ย มันจะเลือกพรรคไหนที่มาตั้งรัฐบาล มันก็ต้องมองดู แล้วไอ้พรรคลูก พรรคกระจอกกระจอก นะ เขาก็ต้องมีข้อแม้ว่า ถ้าหากฉันเข้าไปร่วมพรรค เป็นรัฐบาลเนี่ย จะให้ฉันตำแหน่งอะไรบ้างอ่ะ เออ รัฐมนตรีกระทรวงอะไร บางคนต่อรองถึงสองกระทรวงนะ ถือว่าเป็นพรรคใหญ่พรรครอง บางก็บางพรรคก็พรรคเล็กก็ขอแค่กระทรวงเดียวนะ มีสสนิดเดียว อะไรประมาณนั้นนะ คือรวมค่ะ เขาเรียกว่ารวม ไม่มีละค่ะ พรรคใดพรรคหนึ่งที่จะตั้งรัฐบาลได้ เท่าที่เห็นเห็นมานะ อืม ก็ต้องเป็นพรรคที่รวมกันนะคะ คือแจมนะ มีขนมจีนกับน้ำยาแจมกันไปนะ บางทีก็ความเห็นต่าง แต่ว่าต้องรวมอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยนะ การเมืองน่ะ มันมีเล่ห์มีเหลี่ยมมีชั้นมีเชิงกันเยอะค่ะ คนที่เป็นสสแล้วมาเป็นรัฐมนตรีนะคะ เนี่ย เป็นกระทรวงต่างๆอ่ะ เป็นกระทรวงต่างๆ เป็นสสมาเนี่ย เขาจะมีข้อต่อรองเยอะค่ะ แล้วแต่ละคนเนี่ยแพรวๆในเรื่องเล่ห์เหลี่ยมชั้นเชิงเยอะมาก พี่อ้อยปากจัดนะ ไม่ได้ด่าใคร ไม่ได้แข่งชูวิทย์ พูดไปตามเนื้อผ้าค่ะ มีคนมาขอ ขอซื้อเสียงจากพี่สองคนแล้วนะ สองพรรคแล้ว พี่ตอกไป หงายเงิบไปแต่ละคน หน้าเจือนไปเลย นะ แล้วก็มาเมื่อเช้านี้มาเย็บเย็บ มาถามนะ <laughs> ไอ้พวกที่แบบว่าเป็นเบ้เขาอะนะ อ่า เป็นเหมือนกับว่าหัวคะแนนน่ะนะคะ มาถามพี่อ้อยมีสมาชิกกี่คนในบ้าน แล้วบอกมีเยอะ มีเยอะค่ะ หลายคน ช่วยเลือก กาเบอร์นั้นเบอร์นี้ให้หน่อยนะ ก็เป็นพรรคที่ดี อืม ก็คุณเป็นเบ้เขา คุณก็ว่าเขาดี แต่ฉันไม่ได้เป็นเบ้ใคร ฉันพิจารณาเองได้ ฉันไม่ต้องเป็นเบ้ใคร เป็นตัวของตัวเองนะคะ จะรักใครชอบใครอยู่ที่ตัวเรานะ เคยนิยมชมชอบอยู่สองพรรคสมัยเมื่อก่อนนะตอนนี้หัวหน้าพรรคก็ตายไปคนหนึ่งแล้ว ตอนนี้หัวหน้าพรรคก็เลิกยุบ ลาออกจากพรรคไปแล้ว เราก็เสียดายแต่ไม่เป็นไรฮะนะคนใหม่มา เชื่อไหมนโยบายไม่เหมือนกันสมัยก่อนนะเขามีนโยบายต่างๆทำให้เราชอบแต่ตอนนี้นะหัวหน้าพรรคคนนี้เป็นคนใหม่ เราไม่เคยศรัทธา ทั้งที่เราชอบพรรคแต่เราไม่ชอบคนเราจึงไม่กล้า นะ สมัยเมื่อก่อนอยู่กรุงเทพนะอุ้ยนะพรรคนู้นพรรคนี้เต็มไปหมดเลยนะโอ้โหแถวแถวเกาะกลางเนี่ยนะมีแต่ไอ้สสเนี่ยนะสสพรรคนู้นพรรคนี้แต่เราต้องเลือกนะคะบอกตรงๆเลยนะ เลือกที่จะกาเฮ้ย ไม่เลือกแล้วล่ะเดี๋ยวนี้นะบอกตรงๆอยู่ต่างจังหวัดก็ไม่เลือกแล้วจะนั่งดูให้เขาทะเลาะกันเล่นมันดิ บอกเลย ไม่ไปใช้สิทธิ์ แต่ก็ไม่แน่แต่ปากก็พูดว่าไม่ใช้สิทธิ์แต่เมื่อถึงวันนั้น เราอาจจะไปใช้สิทธิ์ก็ได้หรือไม่ไปก็ได้ นะ อยู่ที่ตัวเรานี่แหละเราตั้งใจแบบไหน วันนี้เป็นวันที่สี่ค่ะของเดือนเมษายนสองพันห้าร้อย หกสิบหกนะคะ ร้อนมากค่ะตอนนี้บ่ายสองโมงครึ่งร้อนมากๆพี่อ้อยก็จะอาบน้ำนะ เนี่ยค่ะเตรียมแล้วค่ะกะละมัง มีเสื่อ มีน้ำในกะละมัง มีสายยางนู่น เดี๋ยวจะอาบน้ำแล้ว อาบน้ำให้ชื่นใจให้เย็นใจเล่นจะดีกว่า ไม่ต้องไปสนใจไอ้พวกสสทั้งหลายแหละ ให้มันดิ้นกันไป ฉันก็อยู่ของฉันตามปกติ นะใครจะเป็นสสจังหวัดนั้นจังหวัดนี้หรือจะเป็นเอ่อนายก ฉันก็ไม่สนใจหรอกนะเพราะว่าอยู่ตามปกติแล้วไม่เคยได้ส่วนได้ส่วนเสียจาก ผู้คนคนใดคนหนึ่งเลยแม้แต่นิดเดียว แล้วให้ก็ไม่เอาด้วยค่ะมีมีคนมาเสนอให้ ไม่เอาค่ะห้าร้อยพันหนึ่งอ่ะจิ๊บจิ๊บแล้วเขาไปโกงกินเป็นหมื่นล้านเป็นแสนล้านมันคุ้มไหม ไม่คุ้มหรอก นะถ้าคนคิดได้ขายคนคิดได้เขาจะไม่ขายเสียง แต่บางคนเนี่ยขาย ขายเพราะเห็นแก่ เงินเพียงเล็กน้อยแต่ช่างก็เถอะเราไม่ว่ากันบางคนก็ไม่มีจะกินนะนะมันต้องเอาประมาณนั้นแหละนะเอาวันนี้ห้าร้อยไว้ก่อนนะวันหน้าเมื่อเขาขึ้นมาเป็นเขาก็ไม่ได้มาแจกเรานั่นคือเรื่องจริงแหละนะที่เขาคิดได้อะเขาคิดเป็นนะ แต่เราไม่เอาอ่ะ อืม เราไม่เอาอ่ะ ชีวิตเราอยู่ของเราแบบนี้ ใครจะเป็นยังไงก็เป็นเถอะนะแต่เราก็ขอเป็นตัวของตัวเองก็แล้วกันนะคะ อืม รถสิบล้อนะจะผ่านหน้าบ้านแทบจะทุกวันเลยนะคะเนี่ยค่ะ ไปขนดินค่ะนะวันหนึ่งก็หลายเที่ยวสิบยี่สิบเที่ยวนะคะทุกวัน ขี้ฝุ่นก็เยอะค่ะ เยอะมาก แต่ช่างเหอะ สังคมอ่ะนะนี่แหละค่ะนะคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะเป็นเจ้าสัวเป็นคนรวยเขาไม่เกรงใจคนจนอย่างเราหรอกเขาทำอะไรได้เขาก็ทำแต่กรรมมีจริงค่ะนรกจะกินหัว อืม เบียดเบียนคนอื่นเขานรกก็กินหัว เอาแค่นี้แหละค่ะนะ ฝากไว้เป็นข้อคิดนะคะใครที่จะกาคนไหนก็พิจารณากันเอาเอง ใครขายเสียงเราก็ไม่ว่าใครซื้อเสียงเราก็ไม่ว่ากันค่ะเพียงแต่ว่าเรา เอ่อ วิจารณ์กันนิดหน่อยนะ วิจารณ์พอหอมปากหอมคอนะไม่น่าเกลียด ใครขายก็ขายไปขายเสียงนะเงินห้าร้อยพันหนึ่งเนี่ยมันไม่พอขนาดนับของเราหรอก เดินไปตลาดเสียเป็นพันวันหนึ่งหมดแต่พวกเขาโกงกินไปถึงสี่ปีเพอเพอหกปีเพอเพอแปดปี นะก็ให้เขาโกงกินกันไป เราไม่ว่าใครเป็นนายกก็ดีทั้งนั้นแหละค่ะนะคะใครเป็นนายกยอกระดกดีทั้งนั้นแหละค่ะขอบคุณมากๆนะวันนี้ก็วิพากษ์วิจารณ์พวกสสทั้งหลายแหล่นะคะโอเค เอาแค่นี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ